ซึ่งตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อไปแล้ว จากนั้นก็มารับของรางวัลกันดูนะครับกล่องเลือกกดใช้อย่าลืมนะครับเลือกก่อนหน้านี้เปิดไปเพิ่มเติมแล้วนะครับสามสิบสี่ครั้งสกรีนต้องมาเราก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาซื้อตรงนี้กันต่อนะฮะ <laughs> นิวเคลียร์แดงเราจะได้จากลาใช่ไหมแต่ตัว เอ เอส อาร์ ตัวอื่นเนี่ยควรต้องมาแล้วล่ะขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Tower of Fantasy กับผม MRSilver นะครับสำหรับใน part นี้ผมก็จะพามาลองดูนะครับว่าเราเติมพาสเนี่ยจะคุ้มค่าแค่ไหนสำหรับบัตรพาสอันนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกมเติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเกม Ni no Kuni Cross Worlds Seven Knights ทู Ragnarok X Next Generation Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมายถ้าอยากรู้ว่าเกมไหนสามารถเติมได้ก็ให้เพื่อนๆทักไปที่ FANPAGE Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook เราสามารถแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับโดยพื้นฐานแล้วนะครับสำหรับบัตรพาสเราจะได้ของรางวัลก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดเลเวลค่าความดีที่ อี พี เราจะได้รับค่าความดีมากมายผ่านกิจกรรมรายสัปดาห์เพื่อเพิ่มเลเวลค่าความดีนะครับสำหรับ อี พี รายสัปดาห์นะครับที่เราจะได้รับเนี่ยเราก็เข้ามาที่เมนูรูปดาบตรงนี้เลยครับ อี พี จะอยู่ตรงนี้นะเป็นรูปดาวนะครับผมคือมันจะจำกัดต่อสัปดาห์หลังจากที่เราทำภารกิจรายสัปดาห์ครบเก้าร้อยคะแนนแล้วนะครับเราก็จะได้รับครบคือเราจะไม่ได้เกินมากกว่านั้นนะครับ Battle Pass จะจำกัดการเก็บเวลนะหรือว่าถ้าเราอยากรีบเลเวลหน่อยเราสามารถซื้อเลเวลเพิ่มเติมได้นะครับคือสำหรับทุกหนึ่งคริสตัลดำจะแลกเปลี่ยนค่าความดีได้สี่ฉะนั้นถ้าเราอยากเอาให้เลเวลเต็มเลยเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ค่าคริสตัลดำเยอะหน่อยนะครับในกรณีที่รีบแต่ถ้าไม่รีบก็ไปทำกิจกรรมรายสัปดาห์เพื่ออัพเลเวลก็ได้เพราะว่าช่วงเวลาของบัตรพาสนะครับก็จะมีให้ถึงสี่สิบวันส่วนของรางวัลที่เราจะได้รับนะครับถ้าเป็นของรางวัลแบบปกติมันก็จะได้ที่อัปเกรดเลเวลของอุปกรณ์อัปเกรดปลดล็อกระดับขั้นอัปเกรดปลดล็อกระดับเลเวลอย่างเช่นผิวชุบกันกดขั้นหนึ่งหรือจะเป็นชิปเสบียงร่วมเป็นไอเทม อี พี หลักๆนะครับมีนิวเคลียสดำด้วยนะ <laughs> นิวเคลียสดำเนี่ยเราไปสำรวจโลกก็น่าจะได้เหมือนกันนะครับคือของรางวัลแบบปกติเนี่ยมันจะได้น้อยมากๆที่ได้ของรางวัลเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลขั้นสูงแต่ของรางวัลขั้นสูงเนี่ยถ้าเป็นช่วงเลเวลน้อยๆอยู่ก็ถือได้ว่าของยังได้ไม่เยอะเช่นกันนะครับอาจจะเหมือนรางวัลแบบปกติแต่แค่จะเพิ่มจำนวนมากขึ้นอย่างคริสตัลดำก็จะมีถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหรืออย่างในช่วงเลเวลยี่สิบนะครับก็จะมีนิวเคลียสหนึ่งลูกชุดข้อมูล matrix เนี่ยสีฟ้าเลยนะครับที่จะให้ค่า อี พี ถึงห้าร้อยเป็นขั้นสามไงแล้วก็จะมีชิปเศษ relic เราสามารถเลือกเศษ relic ที่เราต้องการได้และสำคัญอีกก็น่าจะเป็นในส่วนนี้เลยครับ matrix ของตัวละครคือถ้าเป็น matrix ระดับ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ เนี่ยมันจะได้ค่อนข้างยากนะครับ matrix ก็จะได้รับจากการเปิดสุ่มกาชาเนี่ยเขาก็จะมีคำสั่งพิเศษมาแบบนี้นะครับซึ่งโอกาสออกแค่สีม่วงนี่ยังได้ยากเลยนะยิ่ง เอส เอส อาร์ นี่ยิ่งได้ยากไปอีกแล้วก็จะมีในการหาจากการที่เราไปลงปฏิบัติการจากตรงนี้ด้วยแต่ระดับความยากในช่วงแรกเนี่ยกว่าจะออกแค่ระดับสีม่วงยังยากเลยนะครับแล้วก็ต้องรอเลเวลถึงอย่างที่เห็นเขาก็จะจำกัดเลเวลนะครับเราก็จะทำอะไรอาจจะไม่ได้สะดวกมากฉะนั้นถ้าใครไม่ได้รีบในส่วนของ matrix เนี่ยครับเดี๋ยวหลังๆเดี๋ยวเราก็ได้จริงๆบัตรพาสนี่ไม่ต้องเติมก็ได้เหมือนกันนะ <laughs> แค่เราจะได้อุปกรณ์ไอเทมไวมากกว่าชาวบ้านเขานั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นมีแค่อุปกรณ์ในการอัปเกรด อุปกรณ์ในการช่วยเพิ่มพัฒนา แต่จริงๆบัตรพาสไม่ใช่มีแค่ของรางวัลขั้นสูงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เขายังมีบัตรพาสที่สูงมากกว่านั้น บัตรพาสรุ่นนักสะสม ซึ่งราคาจะแตกต่างจากบัตรพาสคือถ้าเป็นบัตรพาสรางวัลขั้นสูงเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเอ็ด ถ้าเราซื้อแบบนี้ไปนะครับเขาก็จะปลดล็อกรางวัลความก้าวหน้า ก็คือเราสามารถรับของรางวัลขั้นสูงได้ แต่ถ้าเป็นพาสรุ่นนักสะสม จากเดิม สามร้อยหกสิบเอ็ด ก็จะเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเก้า แต่เราจะได้รับของรางวัลเลยนะครับ พวกนี้เราจะได้รับหมดเลยนะ โดยที่ไม่ต้องไปทำการเก็บเลเวล ก็คือเป็นรางวัลโบนัสนั่นเอง แล้วก็จะถูกอัปเกรด สามสิบ เลเวลทันที ส่วนของรางวัลในนี้มีอะไรบ้าง ก็จะมีกล่อง relic ระดับ SSR ที่เราสามารถเลือกได้หนึ่งอย่าง เขาก็จะมีแขนคอลอซัส โลออมเนียม เกาะไทวี รอยแยกอวกาศ relic จองจำ และก็โดรน ซึ่งเขาจะมีอยู่ หก อันด้วยกันนะครับ อย่างที่บอกชื่อไปก่อนหน้านี้นั่นเอง ถ้าเป็นแขนคอลอซัส จะเป็นประเภทการโจมตี ดี พี เอส แปลงร่าง เราจะทำการเรียกแขนออกมานะครับ ทำการจู่โจม เป็นระยะเวลา ยี่สิบ วิด้วยกัน อันนี้เป็นของระดับพื้นฐานนะครับ ยังไม่ได้ถูกอัปเกรดดาวนี่ครับความสามารถของเขานะ แล้วก็ cooldown ในการใช้อยู่ที่ สามร้อย วินาทีด้วยกัน ต่อยได้ยิงได้กระโดดได้ ส่วนอันต่อมานะครับโล่ออมเนียมเนี่ยจะเป็นประเภทป้องกัน ความทนทานเพิ่มค่าสถานะ เขาจะสร้างโล่หยุดกระสุนเป็นเวลา สิบ วิด้วยกันนะครับ หน้าตาของโล่ก็จะเป็นแบบนี้นะ สร้างโล่ออกมานะครับ กระสุนจะยิงไม่ผ่าน เพราะถูกโล่นี้หยุดไว้ แล้วก็จะมีพลังงานเริ่มต้นเนี่ย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอส พี ของนักพเนจร cooldown เก้าสิบ วิด้วยกันนะครับต่อมาเกาะไทวี อันนี้ก็จะเป็นประเภทการโจมตีแปลงร่าง ดี พี เอส เขาจะทำการเรียกหุ่นออกมา สามสิบ วินะครับ เราจะสามารถบังคับหุ่นตัวนี้ได้ นี่ฮะ ยิงได้นะ แค่ขั้นแรกนี่ก็ถือว่าค่อนข้างโหดแล้วนะครับ แต่ถ้าจะโหดมากกว่านั้นต้องอัปเกรดดาวมากขึ้น ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นรอยแยกเวลา อันนี้จะเป็นประเภทโจมตีสายควบคุม เวลาเราเปิดใช้งานเนี่ย เขาก็จะเปิดโดรนตรงนี้นะครับ ดูดเป้าหมายเนี่ยที่อยู่ในรัศมีนะครับ ก็คือรวบนั่นเอง เหมาะกับใครที่เจอ monster เยอะนะครับ และอยากรวบ อันนี้จะค่อนข้างสำคัญนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการกักขัง อันนั้นเขาจะเรียกจองจำใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นประเภทโจมตี สายควบคุม ดี พี เอส นะครับ เขาจะสร้างพื้นที่กักขัง เจ็ด เมตร ให้ดูนะครับ พื้นที่กักขังกรงขัง เจ็ด เมตร แล้วก็ในระหว่างนั้นก็จะทำ damage ไปด้วยนะ แต่ เจ็ด วินะครับกรงขัง ส่วนต่อมาเลยดีกว่านะครับ ก็จะเป็นโดรน ประเภทป้องกันเพิ่มค่าสถานะ จะเรียกโดรนเป็นเวลา สิบห้า วินาที และเพิ่มการลด damage สุดท้าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุก ห้า วิ cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบ วิด้วยกัน การเรียกโดรนจะเป็นแบบนี้นะครับ หลังๆโดรน heal ได้นะครับ แต่ต้อง ห้า ดาวก่อนนะ <laughs> ค่อนข้างเดือด ถ้าถามว่าเราควรที่จะต้องเลือกอะไรในกรณีที่เราซื้อและได้มา ที่เขาแนะนำกันส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นรอยแยกเวลาและสถานที่ เพราะว่าเราจะเอาไว้ดูดมอนรวบ เหมาะกับการที่เราไปลงหอคอย เออ มันสามารถดูดมอนและรวบได้เนี่ยแหละนะครับผม อืม ฉะนั้นของรางวัลจากบัตรพาสขั้นสูงพลาดไม่ได้นะครับ เลือกรอยแยกอวกาศ นอกจากนี้นะครับรางวัลโบนัสที่เราจะได้รับมาอีกนะครับ ก็จะเป็นนี่เลยนิวเคลียสแดงได้ถึง สิบ เม็ดนะครับ ต่อมาก็จะเป็นชุดแฟชั่น และจะมีปลดล็อกเชอรี่อวตารของเชอรี่ ถัดมาก็จะเป็นกรอบอวตารส่องแสง แล้วก็จะมีกรอบแชท จากนั้นถ้าใครอยากจะเติมจริงๆนะครับ ในกรณีที่เพื่อนๆจะเติมบัตรพาสใช่ไหมแนะนำเป็นพาสรุ่นนักสะสมเลยดีกว่า พอเพิ่มอีกหน่อยนะครับ เราก็จะรับเพิ่มเลเวลทันที สามสิบ เลเวล ถ้าตีว่าเรากดไป สามสิบ เลเวลนะครับ ผมก็ต้องกดไป สามสิบ เลเวลนี้ใช่ไหมก็ต้องใช้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คริสตัลดำ ในกรณีที่เราตีเป็นเงินนะครับแค่ เก้าร้อยแปดสิบ คริสตัลดำเนี่ยก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เลยนะ ฉะนั้นต้องจัดอันนี้แล้วล่ะ งั้นผมกดเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซื้อไปแล้ว นี่ครับ เห็นไหมเลเวลก็จะถูกอัปเกรด จากนั้นก็มารับของรางวัลกันดูนะครับ รับมาแล้วนะฮะ ได้มาอีก สี่หมื่นแปดพัน ทอง ช่วงนี้ทองยิ่งขาดแคลนอยู่ด้วยนะครับ กล่อง relic SSR ได้มาถึง หก จิปเศษนะ นิวเคลียร์ก็เข้ามาดูในกระเป๋าหน่อยละกัน นี่ครับผมกล่องเลือกกดใช้ เลือกอุปกรณ์ตามที่เราต้องการ อย่าลืมนะครับ เลือกรอยแยกและสถานที่ และแน่นอนต่อมาพลาดไม่ได้เลยก็คือ เมื่อเรามีลูกแก้วนิวเคลียสแล้ว เราก็มาเปิดสุ่มกันดูนะครับว่าจะเป็นยังไง เราจะได้ไหมกับเนมิซิสก่อนหน้านี้เปิดไปเพิ่มเติมแล้วนะครับ สามสิบสี่ ครั้งในโลใหม่ แต่ยังไม่ออกเนมิซิสเลยนะ ออกยากเกิน อันนี้เราหวังเพิ่งแค่ สิบ ลูก จริงๆอาจจะต้องเปิดอีกหนึ่งการันตีนะครับ หาอีก สี่สิบ เพราะอยากได้เนมิซิสสามดาว ตอนนี้หนึ่งดาวแล้ว กดไปคำสั่งซื้อ สีทองจงมา บทจะออก ยังไงก็ต้องออก มันคงไม่ยากเกินไปใช่ไหม ฟึบ โอ้โห ช้าอย่างนี้ เรียบครับ ไม่รีรอนะฮะ กดไปเลย เปเปอร์นะฮะ ได้คาถาอย่างเกลือแม่ช้ำเหลือเกิน เปิดลูกท้องด้วยไหม มีอีกหกลูกใช่ไหม ดูหน่อยสิ ดูไปหกครั้ง สีแดงไป สีฟ้านะครับ นิ่งเกิน กดไปอีก แบตเตอรี่สาม มันต้องม่วงแล้วก็เป็นแดงเลย เหมือนเดิมนะครับ <laughs> หลังๆนี่เกลือจัดเลยนะ ลูกที่สามนะเนี่ย ว่ายังไง โหม่วงยังไม่ออกนะครับ บอกเลยว่าสุด จัด ก็ไปอีก ผมคิดว่ารอบนี้แหละ ชึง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  สีฟ้านะครับ ฟ้ารัวๆบางทีมันก็เกินไปนะ คำสั่งพิเศษ กดไป ว่ายังไง เฮ้ยโห นิ่งกริบธนูอีกแล้วนะครับ ลูกสุดท้าย มันจะนิ่งอย่างนี้จริงเหรอ ไม่ให้เห็นเลยนะครับเนี่ย โอ้โหไม่แดงนะครับแต่ม่วง อย่าซ้ำนะ ซ้ำหรือยังเนี่ยตอนเนี้ยขาดอีกสองลูกก็จะซื้อของในร้านค้าอาวุธได้แล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวต้องไปดูนะครับว่าเราต้องการอาวุธอันไหนต่อมานะครับผมไม่ยอมผมจะเปิดต่องั้นซื้ออีกสี่ลูกครับเปิดอีกสี่ครั้งมันจะม่วงอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้น้ำมีทองด้วย นี่นิวเคลียสแดงนะ ฟ้าเลยครับ ธนูอ่ะอืมลูกต่อมานะครับ โดนไปสามร้อยชื่อ แสงไม่เจิดจ้าเลยนะและลูกต่อมาล่ะ เรียบร้อยนะครับ ลูกต่อมาอีกลูกสุดท้าย ท้ายสุดแล้วสินะ เปิดให้หมดฟิวแสงออร่าแต่สว่างไม่พอ สีม่วงครับ จึง จอมทุบได้ซ้ำ <laughs> ผมนี่อยากจะ เฮ้ยอ่ะงั้นซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อาวุธวีนัสอัปเกรด นี่ขาดอีกแค่สามสิบสองลูก เราก็จะได้การันตีแล้วนะ ใช่ไหม ผลสุดท้ายเราต้องไปการันตีเลยนี่ นี่ครับอัพไปสองดาวก่อนเลย เพิ่มพลังโจมตีพื้นฐานของอาวุธแต่ถ้าสามดาวนี่ยังแจม สกรีนต้องมาแต่ไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วนะครับกันเดี๋ยวเราจัดอีกสักหน่อยดีกว่าเนาะเราก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาซื้อตรงนี้กันต่อนะฮะ <laughs> นิวเคลียสแดง แล้วก็นิวเคลียสแดงฮะ ตรงนี้อีกนะครับหกสิบใช่ไหม อืมผมก็ต้องเปิดไปก่อนสองครั้งใช่ไหมอ่ะงั้นเปิดไปก่อนสองครั้ง ตึบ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  สองครั้ง นี่เพื่อเนเมซิสสามดาวเลยนะนี่ กดไปอีกครั้งหนึ่ง แสงไฟไม่สว่างนะครับมีแต่สีฟ้า ช่างเลืองรองเลืองรองเหลือเกิน เออ คราวนี้นะครับมาแบบสิบครั้ง จัดไป เราจะได้จากลาใช่ไหมแต่ตัว เอ เอส อาร์ ตัวอื่นเนี่ยควรต้องมาแล้วล่ะสีแดงไหม โอ้แสงสว่างไม่พอนะครับสีม่วงเฉย ผมนี่อย่างช้ำข้ามไปครับ เปเปอร์นะฮะ ได้จนล้นกดไปอีก ผมว่ารอบนี้แหละ สักทีเธอ ก่อนถึงการันตี ก่อนถึงการันตี เออยังสีม่วงอยู่อีกนะ นี่คือการันตีสีม่วงนะ <laughs> โอ้โหปืนใหญ่น้ำแข็งนะครับ มารอบนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะซื้อเพิ่มอีกแปด การันตีสินะ แต่ถ้าหลุด rate นี่ยิ้มเลยนะ ยิ้มแห้งครับ จะเกินไปไหม ต้องลุ้นแหละ จอมทุบมาอีกแล้วนะครับมาทำไม กดไปต่อ อยู่อันสุดท้ายใช่ไหม มาก่อนไป อือหือเปปเปอร์ อะไรอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่นะ ตัวสุดท้ายหนึ่งการันตี กึ่งการันตี เออ เออโลลาวาครับ ฮูมา ฮูมา ฮูมาฮามาทำไมล่ะ ฮูมาฮาไม คือเรียบสินะครับแบบนี้ บางทีมันก็เกิน คือเราจะเอาวีนัสหรือได้ฮูมาแต่เราอยากได้เนมิสิสมากกว่าไงอาวุธวีนัสอ่ะทำไมทำงี้ <laughs> แล้วแบบนี้เราจะแลกชิปดีไหมเนี่ยดูก่อนนะฮะหมดคำจะพูด ขนาดนั้นเลยหลุดเลทเฉยครับ ฟิวทั้งๆที่โอกาสออกต้องเยอะคือการันตีเนี่ย <laughs> นอกจากอาวุธอื่นคือเราไม่ได้อะไรเลยนะดูดิบางทีมันก็เกินไปนะครับงั้นกดไปอีกสักทีแล้วกันมา เฮ้ยกระตุกแบบนี้กระตุกแบบนี้ ขอสีแดงไปมาอีกสักสองตัว เราจะได้หายช้ำ ฟิว ฟิวสีแดง เอื้อม่วงครับ มันเอาจริงเหรอเนี่ย ม่วงครับผม ได้ตัวซ้ำฮะ ก็สำหรับ part นี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับพาเพื่อนๆมาดู Battle Pass ว่าเราได้รับอะไรบ้างก็หวังว่าจะชอบกันนะครับใน part นี้ซึ่งเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้ายังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม part นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมไปแล้วครับ